กลับมานะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อจากช่วงที่แล้ว ตอนนี้เราก็อยู่กับรุ่น 14 นะครับ รุ่นที่มีคนหล่อมากที่สุด นะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ ดูสิครับพี่เอผมนะครับ หล่อไหมครับ
ครับ
ครับครับพี่เอแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับสันทัดครับเกียร์14
ครับพี่ เดี๋ยวได้พี่ป๊อต
ครับ พี่บอส
มี ไม่เชื่อเหรอฮะ เชื่อเหรอครับครับครับเขาเชื่อแล้วครับพี่เชื่อแล้วครับครับเชิญพี่เอครับ แนะนำตัวหน่อยครับพี่
สันทัดครับพี่เอคนนครสวรรค์นะครับก็รุ่น14ตอนนี้อยู่ที่นี่น่าจะคนเดียวจริงๆ
คนนครสวรรค์นะ ครับ
รุ่น14นี่
มีหมูปนด
หลายคนที่ไปจากนครสวรรค์
มีหมูปนดแล้วใครอีกนครสวรรค์เนี่ย
ไอโอม
ไอโองไอสงไปสงด้วยป่ะ
ทรงด้วย
ไอสงสมพงษ์ชะอำพงษ์
ใช่ใช่ใช่ครับ
โปรดทราบ นะครับ
เยอะเยอะ
ท่านได้ทิ้งพี่เอไว้นครสวรรค์อยู่คนเดียว
ก็ ปลดกลับมาด้วย
นะครับ โปรดกลับมาด้วยนะครับครับ หลายคนเนาะ
หลายคน
หลายคนผมว่าเป็น10อะนครสวรรค์เนาะ
เป็นสิ บ ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กรุงเทพระยองอะไรเป็นส่วนใหญ่
ครับ ครับพี่เอทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
อยู่โรงงานน้ำตาล
อยู่โรงงานน้ำตาลนะครับครับครับ
ครับผม ครับ
ก็ ถือว่าหุ่นดีนะสำหรับคนอยู่โรงงานน้ำตาลนี่ก็อ้วนกว่านี้ ตะกี้ไปไหนแล้วที่ตัวใหญ่ๆหน่อย
อ๋อ ไอ้ตา
ตะนะครับตะ จากรุ่น14ไปมีรุ่น15เรามีรุ่น15นะครับตามผมมา แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อดำครับดำพวงเพชรนะครับ
ครับ
ทำโรงงานหลังคาเมทัลชีทอยู่นครสวรรค์ครับ
ครับ
ครับก็นั่งอยู่โต๊ะนี้ก็ลูกค้าผมทั้งนั้นเลยที่จริง
คือตะกี้พี่ป๊อตบอกว่า อะไรนะช้างเหล็ก
ช้างเหล็กเจ้าพระยา
เจ้าพระยานี่คือว่าก็คือสำหรับการค้าขายกันโดยเฉพาะ <laughs> นะครับ
มันทั้งหมดผมหาผมก็ไปให้มัน
โอเคครับ ครับทำ
สบายเราตากแดดนี่มันได้ตังค์อ่ะ
ผมยินดีรับใช้ครับผม
รหัสอะไรครับรหัส
รหัส2706054ครับผม
054นะครับ054เจ้าโคต้านะโคต้า
โควต้าครับ
นะ ต่อไปครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมโต้งครับ
ครับ
สมบัติโรงสะอาด
ครับ
2706209ครับ
209
ครับผม
โอ้ไปไกลเลยเนี่ยเอ็นใหญ่เนี่ย
โควต้าพี่
209
ครับโควต้าเนี่ยผม
209นะ
ครับ
อ๋อเหรอ
ครับผมมาจากเชียงรายพี่เมื่อก่อนทำงานพี่แป๊ะกับพี่แก้ว
อ๋อ
ครับและปัจจุบันเนี่ยมาทำงาน
พี่แป๊ะกับพี่แก้วรู้จักไหม ไม่รู้จักพี่แป๊ะพี่แก้วบอกไม่รู้จัก
<laughs> ผมทำเขื่อนกันตลิ่งกับพี่แป๊ะพี่แก้วพี่โยะ
อ๋อโอเคอ๋อพี่โย
พี่โยะ ครับพี่โยะ
อ๋อโอเค
ครับ
คนเจียงไฮ้เหรอ
ครับผมแต่ตอนนี้มาอยู่ใต้ร่มเงาพี่สมยศเขาที่ตาคี
คนเจียงไฮ้ อ๋อ อ๋อโอเคพี่ยศรู้จักนะพี่นะ
<laughs> ครับ
เพิ่งเห็นหน้าวันเนี้ย
อ้าว ไม่มีใครรู้จักเลย
บอกมา3 เดือนแล้วบอกเพิ่งเห็นหน้าเนี่ย
คนนครสวรรค์
ผมคนเชียงรายครับ
อ๋อคนเจียงไฮ้
คนเชียงของครับ
คนเจียงของนะครับ
ครับ
ไอ้ที่ว่าวิ่งอยู่หนองทุกวันนั่นแหละ
ครับผม
แล้วไอ้ที่เจ้า น้องวิทยาเราคนบอกว่าเจอ วิ่งอยู่แล้วมาทำงานอยู่แถวๆนี้เหรอวะคนเชียงรายว่างั้นเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ คนเชียงของนะครับ
ครับ
คนเชียงของนี่รู้จักเจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบครับจิรพล
พี่เจี๊ยบอ่ะจิรพลอาการจนะโกมล
เจี๊ยบจิรพลครับ ครับ ครับ เนี่ยผมยังสงสัยผมไม่รู้จักพี่เอได้ไงว่าผมก็เรียนไฟฟ้าพี่เอก็ไฟฟ้ายังงง
อ๋อทำไมไม่รู้จักกัน
<laughs> จำกันไม่ได้
นะครับ น่าจะอยู่คนละมิติ16แล้วไปไหนต่อเอ้ย15แล้วไปไหนต่อ18อยู่ไหน รุ่น21นะครับแนะนำตัวหน่อยจ้า
ชื่อเม้งนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
จบ
ยิ้มให้กล้องหน่อย
เครื่องกลค่ะ
ครับรหัส
มช 309ค่ะ
309
ค่ะ
เครื่องกลเครื่องกลนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับ รถดัดแปลง ตรวจสภาพรถยนต์ ตรวจสภาพรถแก๊สค่ะ
อ๋อครับ
ผู้ตรวจพลังงานด้วยค่ะ ค่ะ
อ๋อเป็นผู้ตรวจพลังงานด้วย
ค่ะ
รถแก๊สยังมีอยู่เนาะ
ยังมีอยู่ค่ะ ยังมี
ยังพอมีหลงเรืออยู่บ้าน
ตรวจ boiler ด้วยค่ะ
อ๋อ
อำนวยการใช้ค่ะ
ครับเต็มที่เลยโฆษณากิจการ
แค่นี้ค่ะจบแล้ว
เอาจบแล้วเหรอโอเคครับ
ชื่อบริษัท Empower 991 ค่ะ
อ๋อ Empower 991 นะครับ Empower 991 นะครับ
991
ทั่วราชอาณาจักร
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่มีนั่งใกล้พี่โรดก็ดีอย่างนี้แหละ
ค่ะ
พี่โรดช่วยโปรโมทนะครับ รับงานทั่วราชอาณาจักร
ค่ะ
พี่แหลมยังมาใช้บริการเลย
อ๋อพี่แหลมยังมาใช้บริการ
ไม่ใช่เอางานมาให้ค่ะ
อ๋อ
แจ็คมีสองคนนะ
มีสองคนค่ะ
ครับ
มีสองคนค่ะ
เอาไม้ด้วยเหรอ
เอาไม้ด้วยครับ
อ๋อ
จะได้คุยจับไปด้วยกันเลยก็ได้พี่
อ๋อครับครับ
คือจะได้คุยได้ยิน
ครับ
ไม่ออกไมค์ค่ะ ตรงนู้นดีกว่าค่ะ
อันนี้รุ่น21ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้างนี้คือรุ่น20
เอา 21 รุ่น 18พี่
ไม่ใช่พี่
อ๋อ 18 18
แปด
เป็นพี่ชายของรุ่น20ด้วย
18 18นี้คือรุ่นประธานบีด
ครับผมพี่
รุ่นประธานบีดภาคตะวันออกประธานภาคตะวันออกนะครับแล้ว
ใช่ใช่รุ่นเดียวกันนะ
รุ่นพี่เมธี
ก็
ประธานวีเด็กอุทัยเด็กอุทัยก็ใกล้ๆกับ
รุ่น เมธี เมเนี่ยก็ตอนแรกบอกจะมาวันนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ เห็นพี่โรดไม่มาก็เลย จะไม่มาด้วยนะครับ แต่จะบอกพี่เมย์ว่าพี่โรดมานะครับ
สับขาหลอก
สับขาหลอกครับไม่รู้ใครหลอกใคร
พวกนักวิ่งอย่างเงี้ย นักวิ่งไว้ใจไม่ได้
งงกันหมดแล้วนะครับ
ชอบสับขา
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมเอกวุฒิกรศรีวิไลครับรหัส3006188 จบ major สิ่งแวดล้อม ตอนนี้ทำงานอยู่การเคหะแห่งชาติครับ ก็ กลับบ้านนครสวรรค์เสาร์อาทิตย์ แต่ก็โตที่นี่นะก็จบจากโรงเรียนนครสวรรค์โรงเรียนชาย
อ๋อ
ครับผม
แล้วจริงๆแล้วทำงานที่กรุงเทพ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ นี่กลับมา
ก็ครอบครัวอยู่นี่หมดด้วย
ทุกเสาร์อาทิตย์
ครับวันศุกร์ก็มาแล้วจันทร์เช้าก็ไป
ครับ อ๋อ อ๋อครับการเคหะแห่งชาติตอนนี้ยังก่อสร้างอยู่ป่ะ
ครับ ยังทำภารกิจ
เหรอ
สร้างให้ที่พักอาศัยกับคนรายได้น้อย
อ๋อครับ สร้างเยอะๆก็หมู่บ้านเขาเดือดร้อนดิ
<laughs> ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นแนวให้เช่าแล้วพี่
อ๋อให้เช่านะครับครับ
ไอ้คนบ้านเช่าจะเดือดร้อน <laughs> พวกทำบ้านเช่าจะเดือดร้อนแล้วตอนนี้
อ๋อบ้านเช่าก็จะเดือดร้อน ต่อไปขายบ้านไม่เดือด ขอเตือน นะครับ
<laughs>
โอเคครับรุ่น20ต่อไปรุ่น21มีอีก2คน21มี3คนเลยเหรอ อ๋อ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผม ขจรศักดิ์ครับจรครับ
จอห์นครับจอห์น
ครับครับ ครับก็เป็นจริงๆคนชัยนาทนะครับแต่เป็นเขยนครสวรรค์นะครับก็
ครับ อ๋อ
จบที่โรงเรียนชายนครสวรรค์เหมือนกันครับ
สูตรปกติครับเมียอยู่ไหนเราก็ต้องอยู่นั่น
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ครับตอนนี้ก็ทำงานอยู่ SCG ครับอยู่ครับครับ
อ๋อ
ดูพื้นที่อยู่ทางพิษณุโลกครับ
ครับเข้า
ครับ
SCG ปีไหน
เข้าปี39ครับ
เข้าปี39ผมออกปี38
อ๋อครับ
เกือบได้เจอกัน
เกือบได้เจอกัน
ครับ
ดู
ครับ
ส่วนไหนของ SCG งาน
ดู CPAC ครับคอนกรีตครับคอนกรีตครับครับครับ
อ๋อคอนกรีตนะครับ คอนกรีตตอนนี้ใครเป็นใหญ่อยู่
ใครเป็นใหญ่
พี่อะไรเกียร์11อ่ะพี่ยศใช่ไหม
พี่ชัยยศครับ
พี่ยศใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
เกียร์11พี่ยศ
ครับ ตอนนี้แกอยู่ภาคตะวันออกครับดูภาค
ก็มีอึ่งด้วยไงอึ่ง
พี่อึ่ง
เกียร์17
17ครับ
อึ่งก็ซีแพคเนี่ย
ใช่ครับตอนนี้ไป
ดูงานขายนะ
ตอนนี้ไปดู Smart Structure เป็นพวก Precast พวกโค้ด ครับครับ ไปเป็น MD แล้วครับตรงนั้น MD เขาแยกบริษัทไปครับ
ครับครับ แต่ว่าชื่ออะไรนะอีกที
จอห์นครับจอห์น
จอห์นอยู่นครสวรรค์
ครับ
SCG นคร
ดูพิษณุโลกครับ
ดูพิษโลก
ครับครับ
จังหวัดเดียว
พิษณุโลกอุตรดิตถ์สุโขทัยเพชรบูรณ์ครับ
อ๋อก็ขึ้นอยู่กับภาคเหนือ
ใช่ใช่ครับ
ครับก็ต้องขึ้นไปประชุมที่เชียงใหม่
ตอนนี้Microsoft Team ไปครับ
อ๋อครับครับ
ครับไม่ค่อย
เราก็ดู CPAC ก็คือดูเรื่องของคอนกรีตผสมเสร็จ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเป็นหลักนะครับครับ
ใช่ครับ เมื่อก่อนก็ให้บริการ
ปฏิวัติป่ะเนี่ย นะ เฮ้ยปฏิวัติก่อน19อ่ะ
ก็แถวๆนี้ลูกค้าทางนั้นเหมือนกันครับ
อ๋อแถวนี้ลูกค้านั่งนี่ลูกค้าหมดเลยนะ
ครับ พี่สมยศเมื่อก่อนลูกค้ารายใหญ่ครับ
อ๋อตอนนี้เป็นรายเล็กไปแล้ว
ครับ อ๋อใหญ่ครับยังใหญ่เหมือน
อ๋อ โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับจอห์นครับต่อไปข้างนี้ครับ
ครับครับ
ครับชื่อเปียงครับเกียร์21ครับ
เปียง
ครับผม
ครับ
ตอนนี้อยู่โรงงานน้ำตาลครับดูในส่วนของขายต่างประเทศ
อ๋อ
ขายน้ำตาลต่างประเทศ
ลงเดียวกับพี่เอป่ะ
ลงในเครือเดียวกันครับ
อ๋อในเครือเดียวกัน
แต่ผมอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
อยู่ออฟฟิศที่กรุงเทพ
อ๋อแล้วกลับเป็นคนนครสวรรค์
ใช่ครับ
ครับกลับมาบ่อยไหมครับ
ส่วนมากเสาร์อาทิตย์จะกลับครับ
เสาร์อาทิตย์นะครับโอเคครับชื่ออีกทีดิ
เปียงครับ
เปียงนะครับอ๋อเปียงยางโอเค21จาก21แล้วเป็นไรเนี่ย
22
อ๋อ คือตอนนี้ อะไรนะอดีตไม่ใช่อดีต สามีของอดีตประธานผมเขากำลัง พูดแบบ ออกรถนะครับเดี๋ยวเราต้อง มาเจอกันช่วงหน้าแล้วครับ